เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ ทุกคนอยู่กับแอดมินตูนแล้วก็แอดมินเอค่ะ วันนี้ค่ะ พวกเราทั้งสองคนเนี่ยพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ อยู่กันข้างๆทะเลเลยค่ะที่ภูเก็ตนะคะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห หาดทรายค่ะพี่เน่เป็นไงคะ สวยงามจริงๆนะคะ ได้กลิ่นอายแห่งทะเล
วันนี้ขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงครับ
ใช่เลยค่ะ ระหว่างที่พวกเรานะคะเดินทางค่ะจากนครสวรรค์เนี่ยไปกรุงเทพนะคะ และจากกรุงเทพมาภูเก็ตเนี่ยค่ะโอ้โหมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวค่ะ
จริงครับ
เกี่ยวกับ free agent และการเซ็นสัญญาเนี่ยมากมายเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีค่ะ กับเจสันเททัมแล้วก็โดโนแวนมิเชลนะคะที่ได้รับการต่อสัญญาระดับ
ถูกต้องครับ
Max Contract ที่ ห้า ปี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านเหรียญนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะ และสัญญาฉบับนี้ของพวกเขานะคะ สามารถไปได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านเหรียญค่ะ ถ้าพวกเขาสามารถติด All เอ็น บี เอ ทีมของ เอ็น บี เอ ได้ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ต้องครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ระหว่างที่พวกเราเดินทางเนี่ยก็มีข่าวมามากมายอย่างที่แอดมินตูนพูดครับ
อืม
และหนึ่งในนั้นเนี่ยเชื่อว่าทุกคนก็ทราบกันดี
ค่ะ
หลังจากที่ทาง แอล เอ Lakers เนี่ยเสียดไวท์ฮาวเวิร์ดไปอดีตผู้เล่นเกมรับแห่งปีเนี่ยนะครับ
อือฮะ
เขาก็ได้ตัวมาร์กกาซอมาร่วมทีมครับ นี่ก็คืออดีตเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคือเขากลับมาร่วมทีมทีมที่เคย draft เข้ามานะครับในปี สองพันเจ็ด แต่ตอนนั้นเนี่ยทาง แอล เอ Lakers เนี่ยต้องส่งมาร์กกาซอไปอยู่กับเมมฟิสกริซลี่เพราะดีลในตอนนั้นเนี่ยเพื่อที่จะเอาพาวกาซอมาร่วมกับโคบี้ไบรอันหนึ่งในหนึ่งในข้อสัญญาคือส่งตัวมาร์กกาซอคนนี้เนี่ยนะครับไปและบัดนี้ครับเขาก็กลับมาร่วมทีมจริงๆแล้วครับเชื่อว่าแฟนๆ
อือฮะ ค่ะ
แอล เอ Lakers เนี่ยตอนนี้เนี่ยโห happy มีความสุข
โอ้มีความสุขค่ะ รู้สึกชื่นใจยังไงบอกไม่ถูกเลยค่ะไม่แน่
ถูกไหมฮะโอ้โห สัญญาสัญญาของมาร์กกาซอตอนนี้เนี่ยครับสองปี ห้าจุดสองห้า
อืม
ล้านเหรียญนะครับเป็นสัญญาระดับขั้นต่ำครับและในตอนนี้นะครับทาง
ค่ะ
Toronto Raptors เนี่ยเมื่อเขาเสีย
ค่ะ
Serge Ibaka ไปเมื่อเขาเสียมาร์กกาซอไปล่าสุดเนี่ยเพิ่งเซ็นเอาแอรอนเบนมาจาก Phoenix Suns ครับมาเป็นเซนเตอร์มูลค่าสัญญาก็คือสองปี สิบสี่จุดสาม ล้านเหรียญเนี่ยครับแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าการที่พวกเขาเสียทั้ง
อืม
Serge Ibaka ไปเสียทั้งมาร์กกาซอไปเนี่ยถือว่ามีผลจริงๆเราต้องมาติดตามชมกันนะครับว่าแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทาง
อืม
Raptors เนี่ยสามารถเก็บตัวเฟร็ดแวนฟลีตเอาไว้ได้เนี่ยสัญญาสี่ปีแปดสิบห้าล้านเหรียญนะครับถือว่ามากกว่าที่พวกเราคาดคิดเอาไว้เนี่ยทีมของพวกเขาจะเป็นยังไงต้องมารอติดตามชมครับเพราะว่าเสียสองตัวหลักไปแบบนี้และทีนี้ครับหันไปมองทางนิวยอร์กนิกส์บ้างต้องขอแสดงความยินดีกับ
อ่าฮะ
Austin Rivers นะครับการ์ด free agent จาก Houston Rockets เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่กับนิวยอร์กนิกส์เป็นที่เรียบร้อยนะครับสัญญาคือสามปีสิบล้านเหรียญนะครับอันนี้ถือว่าโอ้โหยินดีกับเขาจริงๆไม่น่าเชื่อว่าจะได้สัญญาขนาดนี้ตอนแรกยังคิดว่าหนึ่งปีสัญญาขั้นต่ำค่าแรงขั้นต่ำคือสองล้านกว่าๆแต่ตอนนี้เนี่ยกลับเข้ามาอยู่กับโค้ชอย่างทอมทิบโดครับทอมทิบโดนี่คือเพื่อนรักนะครับคนหนึ่งของด็อก
ใช่ค่ะ เออ
rivers ด็อก rivers คือพ่อของ Austin Rivers ดังนั้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมีความคุ้นเคยกันดีไม่ต้องปรับตัวอะไรกันมากและอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือ
ค่ะ ค่ะ
demarcus cousins ครับคนนี้คืออดีต All Star สี่สมัยนะครับเขาได้รับโอกาสแล้วครับจาก
อือฮะ
Houston Rockets นี่แหละเซ็นสัญญาหนึ่งปีนะครับ สองจุดสามสาม ล้านเหรียญเป็นสัญญาขั้นต่ำเหมือนกันครับแต่ก็ต้องถือว่าเขาได้โอกาสจริงๆนะครับคนนี้เนี่ย
อือฮึ
บาดเจ็บหนักมาตลอดเลยครับในช่วงสองถึงสาม
ใช่ค่ะ
ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ็นร้อยหวายฉีกเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีก
อืม
และยังมีกล้ามเนื้อต้นขาข้างหน้าเส้นเอ็นฉีกอีกโอ้โหเรียกว่าหนักหน่วงทั้งนั้นแต่ตอนนี้เขาถือว่าเขาได้โอกาสแล้วครับเรามาติดตามชมกันนะครับว่า
อือฮะ
ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยกับ Houston Rockets เนี่ยเขาจะมีผลงานเป็นยังไง
อือฮึ
แต่ขอให้เจ้าตัวเนี่ยไม่เจออาการบาดเจ็บหนักเล่นงานอีกนะครับ เขาจะได้มีโอกาสแสดงผลงาน แล้วก็มีโอกาสที่จะรับสัญญาที่มันมีมูลค่ามากกว่านี้เนี่ยในอนาคต
เออ ค่ะ
โอ้จริงๆ คนนี้นี่คือระดับ max contract เลยนะครับ
ใช่ค่ะอืม
ถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้เนี่ยสมัยที่เขาอยู่กับ Sacramento Kings เนี่ยโอ้โหผลงานยอดเยี่ยมเป็น All เอ็น บี เอ เป็น All Star เรียกว่ารอรับ
เออ
Max Contract เป็นร้อยล้านเหรียญเนี่ยตอนนี้มาเหลือสัญญาค่าแรงขั้นต่ำแบบนี้เนี่ยชีวิตคนเรานี่มันพลิกเปลี่ยนเลยนะฮะ เหล่านี้คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวของ Free Agent ระหว่างที่พวกเรากำลังเดินทางมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ พอได้ฟังเรื่อง demarcus cousins แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ตูนก็ลุ้นค่ะ ลุ้นการเซ็นสัญญาของยานิส อันเทตคุมโปมากค่ะ สัญญาของยานิสเนี่ยไม่ใช่ระดับ max contract ธรรมดาธรรมดานะคะ
อืม
สัญญาของเขาเนี่ยคือระดับ super max contract ค่ะ
Super Max ใช่
ถ้าเกิดมีอาการบาดเจ็บหนักๆค่ะ อย่างเอ็นฉีกหรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหแย่เลย
แย่แน่ๆเลยนะคะ เพราะว่ายานิสเนี่ยก็เป็นสายพลังค่ะสายลุยด้วยค่ะ
ถูก ใช่ครับ
ถ้าเป็นตูนเนี่ยค่ะ ตูนเซ็นไว้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ เอ็ม เอ ตูนว่าเอาชัวร์ๆไว้ก่อนดีกว่า
ชัวร์
ทีนี้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงทีม แอล เอ Clippers กันนะคะ
ๆครับ
เพราะว่าเราจะต้องให้แอดมินเอเนี่ยเขาสบายใจนิดนึงค่ะ พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เขาจะได้พูดได้อย่างลื่นไหลค่ะ หลังจากที่เงียบๆค่ะ แล้วดูเหมือนว่าจะสร้างแต่ความช็อกให้กับแฟนๆนะคะ
ครับ
ตกเพลย์ออฟรอบสองค่ะ แพ้เดนเวอร์นักเก็ตไปอย่างน่าผิดหวังมากๆเลยนะคะ
อืม
มีการเปลี่ยนโค้ชค่ะ แล้วก็การย้ายทีมของนักกีฬาเนี่ยมากมายค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การย้ายทีมของมอนเทรสแฮโรเนี่ยค่ะ ที่ย้ายไปไกลมากเลยค่ะ ไปอยู่กับ แอล เอ Lakers ค่ะ การย้ายทีมครั้งนี้ของเขาเนี่ยนะคะ สร้างความช็อกให้กับแฟนๆ ยังไม่พอค่ะ ในบรรดาผู้เล่นเนี่ยผู้เล่นก็ช็อกนะคะว่าเอ๊ะอย่างไรกันเนี่ย
ถูกต้องครับ
หลังจากที่พวกเราสองคนค่ะทำวิดีโอเกี่ยวกับการเสริมทัพของ แอล เอ Lakers เสร็จนะคะพวกเราเนี่ยก็เตรียมตัวเดินทางมาภูเก็ตค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ข่าวการเสริมทัพจริงๆ จังๆเนี่ยของ แอล เอ Clippers ค่ะ ก็คือการเอาตัว Serge Ibaka จาก Toronto Raptors นะคะมาร่วมทีมเนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาฟังความคิดเห็นของเอมินเอนิดนึงค่ะเอาตัว
ครับ
Serge Ibaka เนี่ยมาร่วมทีมเนี่ยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะเอมินเอเนี่ยในฐานะแฟนของ แอล เอ Clippers ก็เป็นแฟนของ Kawhi Leonard เนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างกับการปรับทัพเสริมทีมครั้งนี้ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ เราทั้งสองคนเนี่ยจะมาขอไลค์ขอ sub นะคะ ผ่านคลื่นลมทะเลค่ะอะขอไลค์ค่ะ
ขอสา
โอ้มันจะลมทะเลโอ้ยอยู่บนชิงช้าด้วยมันหมุนไปหมดเลย
ลมทะเล อื ม
โอ้โยกโยกพอแล้วค่ะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการเซ็นสัญญาของ Serge Ibaka ในครั้งนี้ก่อนค่ะ
ครับ
สัญญาของ Serge Ibaka ค่ะ มีมูลค่า สอง ปี สิบเก้า ล้านเหรียญนะคะ เป็นสัญญาเดียวกับที่ แอล เอ Lakers เนี่ย ได้ Montrezl Harrell ไปเลยนะคะ เป็น mid level exception ค่ะ ปีที่ สอง มี player option เป็นยังไงบ้างคะเอมิเน่สำหรับการเซ็นสัญญาในครั้งนี้ค่ะ ให้เกรดเท่าไหร่ดีคะ
สำหรับการเซ็นสัญญาครั้งนี้ของ แอล เอ Clippers นะครับ
ค่ะ
ต้องยกให้เป็นเกรด A จริงๆครับ จะให้ A บวกก็เกรงใจแอดมินตูนครับ เพราะว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้เนี่ยครับ เหมือนเป็นการกู้หน้าให้กับ
อ๋อ
แอล เอ Clippers จริงๆครับ จากที่พวกเขาเนี่ยเสียทั้งจาไมเคิลกรีน
นั่นน่ะสิคะ
เสียทั้งมอนเทรสแฮร์เรล เรียกว่าเก็บใครก็ไม่อยู่ครับ เอาใครมาเด่นๆก็ไม่ได้ สุดท้ายไม่ได้ Serge Ibaka เข้ามาร่วมทีมนี่ถือว่าเป็นบุญมากๆครับ สำหรับ Serge Ibaka เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ สามสิบเอ็ด
ค่ะ
ปี อยู่กับ Raptors เนี่ยมา สาม ฤดูกาลครึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตการเล่นของ Serge Ibaka ดีๆเนี่ยเขามีเกมบุกที่ดี สามารถยิงข้างนอกก็ได้ยิงระยะกลางก็ดีเล่นวงในก็ได้
อืม
ที่สำคัญเขาคือ all defensive ทีมรับของ เอ็น บี เอ ในอดีตนะครับ เป็นทีมแรกด้วย นี่คือจุดสำคัญอย่างยิ่งที่การเข้ามาเติมของ Serge Ibaka เนี่ยมันมีความหมายให้กับ LA Clippers จริงๆครับ เพื่อนๆลองดูค่าเฉลี่ยการทำแต้มของเขานะครับ
มีความหมายจนเหงื่อตกเลยอะ
ใช่ครับ สิบห้าจุดสี่ แต้มต่อเกม การยิง
ค่ะ
สาม คะแนนเนี่ยระดับ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าดีมาก ๆสำหรับคนตัวใหญ่แบบนี้นะฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ยครับทาง LA Clippers เนี่ยหลังจากที่พวกเขาเสีย
อ่าฮะ
Montrezl Harrell ไปแล้วเนี่ยเขายังเสียจาไมเคิลกรีนอีกคนนึงนะครับ
อืม
นั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเสียมาคัสมอริสไปได้แล้ว
ค่ะ
นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงเซ็นสัญญา สี่ ปี หกสิบสี่ ล้านเหรียญกับมาคัสมอริสทันที ก่อนที่จะได้ตัว Serge Ibaka มา สัญญาของ Serge Ibaka อันนี้นะครับเหมือนสัญญากันที่มอนเทรสแฮโรได้กับ LA Lakers เลยครับ
อ่าฮะ
นั่นก็คือ สอง ปี สิบเก้า ล้านเหรียญ ปีแรก เก้าจุดสองห้า ปีที่ สอง เก้าจุดเจ็ดสอง
อืม
ครับ นี่คือสัญญามูลค่าแบบ full mid level exception ครับ ถ้าเกิดพูดในตัวสัญญาแล้วเนี่ย ในส่วนของ Serge Ibaka นะครับ ส่วนตัวเนี่ยถือว่าสัญญาดีมากๆ
ค่ะ
หากเทียบกับจาไมเคิลกรีนนะครับ อาจจะแพงกว่านิดนึงที่จาไมเคิลกรีนไปอยู่กับเดนเวอร์นักเก็ตแต่ในส่วนของเจคราวเดอร์ครับที่สไตล์คล้ายๆกันเนี่ย
อืม
เขาไปอยู่กับฟีนิกซ์ซันสามปี สามสิบ ล้านเหรียญ อันนี้ถือว่า Serge Ibaka เนี่ยมีผลงานแล้วก็ความโดดเด่นที่ดีกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับในตอนนี้เนี่ยส่วนตัวคิดว่าแบบนั้น
อืม
ปัจจุบันนี้นะแม้ว่า Serge Ibaka เนี่ยเขาจะไม่ได้มีเกมรับแบบโอ้โหจอมบล็อกเหมือนสมัยที่เขาอยู่กับโอ
ค่ะ
เค ซี ก็ตามเนี่ยแต่อดีตอย่างที่บอกครับคือ first team all defensive นี่คือเกมรับที่ดีที่สุดครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากับตอนโอ
อืม
เค ซี แต่เขามีทักษะในการเล่นเกมบุกที่มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการโพสต์วงในการยิงระยะกลางการฮุกนิ่มๆ การยิง สาม คะแนนนี่คือปัจจัยครับ ที่ส่วนตัวคิดว่าเขาคือการอัปเกรดจากการที่เสียมอนเทรสแฮโรไปได้อย่างเยี่ยมมากๆครับ
อืม คืออัปเกรดเลยใช่ไหมคะ
อัปเกรดครับในจุดนี้เนี่ยนะเพราะเขาพอเขาเข้ามาอยู่กับ LA Clippers เนี่ยอาจจะลงตัวกว่านะครับ เพราะว่าเขาสามารถถ่างคู่ต่อสู้ออกไปได้วงนอก
อืม
ในขณะที่มอนเทรสแฮโรเนี่ยไม่สามารถที่จะยิงแบบนั้นได้ การยิงจุดโทษก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องครับ ที่ตัว Serge Ibaka เนี่ยเขาทำได้ดีกว่ามอนเทรสแฮโรใน สอง จุดนี้เนี่ยเชื่อว่าจะเข้ามาเติมเต็มในการเล่นเกมบุก และก็การเล่นเกมรับให้กับ LA Clippers ได้ดีครับ
อ่า ยอมรับเลยค่ะสำหรับ Serge Ibaka เนี่ยนะคะเกมรับดีวงนอกได้ค่ะโอ้โหวันไหนมาเนี่ยมาเป็นช
ครับ จุริงครับ
ดๆเลยค่ะ
ขอเสริมอีกนิดนึงครับ จริง ๆ แล้ว Serge Ibaka เนี่ย
อ่าฮะ
เมื่อเข้ามาอยู่กับ LA Clippers เนี่ยบทบาทในการเล่นต่างๆของเขาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้แตกต่างกันตอนสมัยที่เขาอยู่กับ Raptors ครับเขาสามารถจะยืนเป็นเซนเตอร์เลยก็ได้
อ่าฮะ
เพื่อที่จะให้มาคัสมอริสเนี่ยยืนเป็น power forward หรือเขาจะเป็น power forward และยืนเคียงข้างกับเซนเตอร์อย่างอีวิซ่าซูบักก็ได้ครับ นี่คือความแบบหลากหลายจริงๆครับสำหรับ Serge Ibaka ในปัจจุบันนี้ครับน้องๆหลายๆคนอาจจะถามเข้ามาว่าในบาสปัจจุบันนี้มันมีกี่ตำแหน่งมันมีหลายตำแหน่งมันคืออะไรยังไง
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยอยากบอกคร่าวๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดพูดลงลึกเนี่ยมันจะยาวบาสเนี่ยมันมีตำแหน่งอยู่ ห้า ตำแหน่งครับนั่นก็คือ point guard shooting guard small forward power forward แล้วก็
อ่า
center สำหรับ shooting guard กับ point guard เนี่ยทางบ้านเขาจะเรียกว่า backcourt ส่วน small forward power forward center เนี่ยเขาจะเรียกว่า front court จริงๆ แล้วสไตล์การเล่นต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างบ้านเราตั้งแต่เด็กๆ เรียนขึ้นมาตอนโตเนี่ยเล่นบาสมาเนี่ยคนที่จะเป็นการ์ดคนที่จะเป็น point guard shooting guard เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ยิงแม่นเลี้ยงลูกบาสคล่องส่งให้เพื่อนดีนี่คือ basic หลักๆสำหรับคนที่เล่นเป็นปีกเป็นพวก forward ต่างๆ เป็นพวก
อืม
center เนี่ยนี่ก็ต้องคอยฝึกการ rebound ฝึกการโพสฝึกการกระแทกชนปะทะการ
ค่ะ
rebound ต่างๆ box out อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับนี่คือแบบว่า basic แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ครับปัจจุบันนี้เนี่ยจะมีคำเรียกขึ้นมาใหม่ครับเรียกว่า positionless นั่นก็คือการที่ไม่มีตำแหน่งตายตัวครับคนคนนึงเนี่ยจะต้องเล่นได้หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการสลับไปเล่นเกมรุกเกมรับตรงไหน
อือฮึ
สมมุติว่ามีการ pick and roll เนี่ยคนที่เป็นผู้เล่นตัวใหญ่จะต้องสามารถสลับไปเล่นตำแหน่งการ์ดได้ นี่คือการที่แบบในปัจจุบันนี้เนี่ยทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขามีการเล่นแบบ small ball มากมายนะครับ เหล่านี้นี่คือความเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันเห็นกันชัดเจนเลยครับ
อือฮึ
อย่าง Serge Ibaka เนี่ยหลักๆตำแหน่งธรรมชาติของเขาคือ power forward
ค่ะ
แต่เขาสามารถยิง สาม คะแนนก็ได้ เล่นเกมรับสลับใส่ใส่การ์ดก็ได้หรือจะเป็นอย่างตัวอย่างที่ชัดเจนอีกคนหนึ่งนั่นคือนิโคลาโยคิชนี่คือเซนเตอร์แต่เลี้ยงลูกบาสการส่งของเขานี่ดีกว่าการ์ดจ่ายบางคนอีก
อืม เออ
นี่คือปัจจุบันครับเขาต้องเพิ่มทักษะเพิ่มการเล่นต่างๆ ให้ตัวเอง อย่างน้องๆเนี่ยที่ดูบาสอยู่เนี่ยนะครับลองดูครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่เนี่ยและไปพัฒนาการยิงจะเป็นการยิงระยะกลาง หรือการยิง สาม คะแนนก็ตามเนี่ยจะทำให้มีค่ามากมายเลยครับโอ้โหผู้เล่นตัวใหญ่ แต่สามารถยิงได้เนี่ยโอ้โหน่ากลัวจริงๆครับ
อืมยิงวงนอกได้ด้วยค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยเห็นด้วยกับแอดมินเออย่างมากมายนะคะดูอย่างเลบรอนเจมส์สิคะตำแหน่งธรรมชาติของเขาเนี่ยคือปีก
ครับ อืม
แต่เขาก็สามารถมาเล่นเป็น point guard ไม่ใช่สิแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะในการจ่ายบอลให้กับเพื่อนๆสร้าง
จริงครับ ถูกต้อง
play ให้กับเพื่อนๆในทีมค่ะ
เป็นอันดับหนึ่งในการ assist เลย
ใช่ค่ะรวมไปถึงแอนโทนีเดวิสค่ะตำแหน่งธรรมชาติของเขาเนี่ยก็คือปีกแต่เขาก็สามารถมายืนเป็นเซนเตอร์แล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วยค่ะด้วยทักษะสูงแล้วก็ทักษะต่างๆของเขา
ถูก ใช่ครับ นี่แหละครับ คือสาเหตุที่บอกว่าพอ Serge Ibaka เนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าเกิดมาร่วมกับ LA Clippers ปุ๊บเนี่ย จะทำให้เป็นเหมือนการอัปเกรด และเขาก็จะสามารถเล่นเข้ากับระบบของ LA Clippers ได้เลย
ค่ะ
และที่สำคัญครับ เพื่อนๆลองมองมุมนี้นะครับว่าการที่
ค่ะ
LA Clippers เนี่ยได้ตัว Serge Ibaka มาร่วมทีมเนี่ยเหมือนกับการตัดโอกาสครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Brooklyn Nets ที่ตอนแรกเนี่ยก็มีข่าวนะครับว่า Kevin Durant เนี่ยก็ต่อสายถึง Serge Ibaka เหมือนกันว่าอยากจะได้เขามาร่วมทีมใช่ไหมฮะ
อ๋อ เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนเขาก็จะสนิทกันเหมือนกันนะคะ
ใช่ รวมไปถึง LA Lakers ด้วยตอนแรกเนี่ยก็มีข่าวนะครับว่าเขาต้องการ Serge Ibaka มาร่วมทีม
เออ
แต่สุดท้ายก็เป็น Montrezl Harrell ซึ่งก็โอเค แต่ตอนนี้ครับ LA Clippers ก็เอามาเหมือนกันครับ นั่นก็คือ Serge Ibaka
ดูแล้วเนี่ยแอดมินเอดูมีความหวังขึ้นนะคะดูแบบสดชื่นขึ้นเลยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าที่ชื่นชอบก็คือประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ของ Serge Ibaka ถ้าเกิดเข้าสู่เพลย์ออฟปุ๊บเนี่ย เราเห็นตัวอย่างในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับสำหรับ
ค่ะ
Montrezl Harrell เนี่ยไม่ใช่ว่าพอย้ายไปแล้วค่อยมาว่านะครับ คือจริงๆเขามีปัญหาในช่วงเพลย์ออฟการเล่นของเขาเนี่ยหายไปอย่างที่เคยพูดในคลิปก่อนๆเกี่ยวกับ LA Clippers นี่แหละ นี่คือสิ่งที่ตัว Montrezl Harrell เขาต้องพิสูจน์นะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ซึ่งถ้าสมมุติเขาไม่ได้ย้ายไปไปอยู่แอลเอ
อือฮึ
Lakers ก็ตามเนี่ยอยู่กับ แอล เอ Clippers ต่อก็ตามเนี่ยเขาต้องพิสูจน์ตัวเองครับ นี่คือสาเหตุว่าการที่ได้ Serge Ibaka ผู้ที่มีประสบการณ์ในเพลย์ออฟผู้ที่มีประสบการณ์ระดับแชมป์แบบนี้เนี่ย
อืม
เมื่อเข้ามาร่วมทีม แอล เอ Clippers สู่เพลย์ออฟเมื่อไหร่เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะช่วยกับช่วยให้กับทีม แอล เอ Clippers ได้อย่างดีเลยครับ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดตัวเขากับ kawhi leonard มีความผูกพันที่ดีครับ ตอนสมัยที่อยู่กับ Raptors เนี่ยมีการไปออกรายการทำอาหารของ
อืม
Serge Ibaka เนี่ยเล่นสนุกคุยกันในโลกสนุกสนานถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามจะเห็นเลยว่าในโลกออนไลน์เนี่ยก็จะเห็น
ค่ะ
สอง คนนี้เสมอครับ นั่นคือความสนิทชิดเชื้อของทั้งสองคนครับ ดังนั้นเนี่ยการที่
อ่าฮะ
แอล เอ Clippers เนี่ยได้ตัว Serge Ibaka มาณจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นดีลที่ดีที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้แล้วครับณเวลานี้
สำหรับการเติมทีมของ แอล เอ Clippers ค่ะ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ แฟนๆ อาจจะรู้สึกว่าเออ ก็ไม่ค่อยได้อะไรมากมายเลยนะ
อืม
เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยความคาดหวังของแฟนๆ เนี่ยสูงค่ะ เพราะว่าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ที่พวกเขาเนี่ยได้ สอง ตัวซูเปอร์สตาร์อย่าง kawhi leonard แล้วก็ Paul George มาค่ะ การเติมทีมในครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะใช่หรือแค่นี้เองเหรอ
เฉยๆ อืม
แต่นี่ก็คือสิ่งที่ แอล เอ Clippers ค่ะ เปลี่ยนแปลงทีมแล้วก็เสริมเติมทีมในตอนนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมนะคะว่า แอล เอ Clippers ยังมี สอง ซูเปอร์สตาร์อย่าง
ถูกต้องครับ
kawhi leonard กับ Paul George ค่ะ ที่ในฤดูกาลที่จะถึงนี่แหละ เขาทั้งสองคนเนี่ยต้องการกลับมากู้ชื่อเสียงแล้วก็กู้ศักดิ์ศรีของเขาคืนค่ะ เรามารอดูกันค่ะ ต้องติดตามชมอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ว่าในฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยค่ะ
ครับ
พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยจะพาทีม แอล เอ Clippers ไปได้ไกลแค่ไหนค่ะเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรคะ
ครับ
คิดว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยจะพาไปไกลแค่ไหนคะ คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ พามาเที่ยวไกลขนาดนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราอีกสักนิดนึงนะจ๊ะ กดไลค์
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ วันนี้มุมมองกล้องมันอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่าลมมันแรง ขาตั้งกล้องก็จะล้ม
เดี๋ยวก็จะล้มนู่น
แดดก็จะแรง บางทีนั่งนั่งพูดอยู่ก็มีนกเจอมาที่เสื้อเนี่ยแหละครับ
เดี๋ยว
โอ้โหเปื้อนเลยครับ
เนี่ยค่ะ มีนกเยอะเลยจ้า
คือแบบมันมันสดๆอย่างเงี้ยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
โอเคค่ะกำลังจะจบคลิปแล้วค่ะ โอ้โห แสงดีเลยค่ะไม่เด้วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ มันดูมันเจิม ดูมันเจิมสิครับ